สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับผม ก็ คืนนี้นะครับ คืนนี้ มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดกลางสัปดาห์นะครับ คิกออฟกันอยู่หกคู่นะครับ วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ รวมแล้วหกคู่นะครับ เอาวันนี้ก่อนนะครับ คู่ไฮไลท์เลยครับ อาร์เซนอลพบกับเชลซีนะครับ แอดหวังว่า <laughs> เชลซีจะหยุดอาร์เซนอลได้นะครับ เชลซี หวังว่าหวังว่าอย่างนั้นก็ อิมิเรตสเตเดียมนะครับ เปิดการต้อนรับมาเยือนของเชลซีนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าแหม จะหยุดยั้ง อาร์เซนอลได้ไหม แต่เชลซีเนี่ย ดูแล้วเจอกับทีมแข็งๆอย่างเช่นแมนซีลิเวอร์พูลเนี่ยเขาไม่แพ้นะครับ แต่ว่าแพ้แพ้ลิเวอร์พูลอยู่ในนัดล่าสุดเนี่ย แต่ว่า ขอให้ขอให้เทพมาขอให้เทพมาขอให้ร่างทองมานะครับ สถานการณ์ของอาร์เซนอลณขณะนี้นะครับ อยู่ลำดับที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งหัวตารางเลยครับ ด้วยคะแนน เจ็ดสิบสี่ คะแนนนะครับ แข่ง สามสิบสาม นัด ชนะ ยี่สิบสาม เสมอ ห้า แพ้ ห้า นะครับ ประตูได้เสียผลต่าง ห้าสิบเอ็ด ประตูรับบวก ห้าสิบเอ็ด ประตูนะครับ ก็นำโด่ง เจ็ดสิบสี่ คะแนนนะครับ ก็ สถิติ ห้า นัดหลังสุดนี่ก็ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง แล้วก็ เสมอ หนึ่งนะแพ้แอสตันวิลล่านะเป็นไปได้ยังไงครับ <laughs> เอออ่ะ มี เจ็ดสิบสี่ แต้มนะครับ เชลซีนะครับเชลซีอยู่ลำดับที่ เก้า ของตารางนะครับลุ้นถ้วยยุโรปอยู่ถ้วยไหนก็ได้ ขอให้ได้ไปในซีซั่นหน้า สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็แข่ง สามสิบเอ็ด ชนะ สิบสาม เสมอ แปด แพ้ สิบ นะครับ มีอยู่ สี่สิบเจ็ด แต้มนะครับ อยู่ลำดับที่ เก้า ตามหลังเวสต์แฮมอยู่ หนึ่ง แต้มนะครับ ที่เวสต์แฮมเนี่ย ลำลำอยู่ว่าเออจะ เอ่อเดวิดมอยจะหมดสัญญาใน ในฤดูร้อนนี่เหรอหรือว่าอย่างไรเออก็เลยมีเอาอาโมริมที่วินที่เป็นแคนดิเดตที่จะ มาคุมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าจริงๆแล้ว ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะน่าจะเป็น เวสต์แฮมที่มีความชัดเจนนะ สุดท้ายอย่างไรก็สรุปยังไงรอติดตามรับชมนะครับ ยังมีเวลาอีกมากครับ ยังมีเวลาอีกมาก สถิติห้านัดหลังสุดนะครับของเชลซีนะครับ ก็ชนะ สาม เสมอ สอง โอ้มาแรงนะครับ สี่สิบเจ็ด แต้มนะครับลำดับที่ เก้า นะครับผม เอออ่า เวลาคิกออฟก็ตีสองตามเวลาในประเทศไทยนะครับ โอ้โหดึกอีกแล้ว เตะเสร็จก็มาทำงานอีกแล้ว แอดไม่ค่อยสบายครับ เนี่ย มัวนั่งดูบอลนะ <laughs> ก็ใจมันรักนะเนาะ อันดับแรกนะถามภรรยาก่อนเลยว่า บอลเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้โอ้โห ภรรยาก็ตอบเจ็บเลยว่าเออโหสุดๆ <laughs> คู่ที่สองนะครับ เป็นการคิกออฟกันในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับวูฟแฮมตันต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับ บอร์นมัธกับวูฟเนี่ยแม้สถานการณ์ล่าสุดของวูฟเนี่ยแอดแอบเชียร์อยู่ ก็ไม่สามารถหยุดยั้งของ ทีมของอาร์เซนอลได้นะในนัดล่าสุดแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์แม่เจ็บใจ แข่ง สามสิบสาม ชนะ สิบสอง เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสี่ มีอยู่ สี่สิบสาม แต้มนะครับ ตามหลังไบรตันอยู่ หนึ่ง แต้มนะครับ อยู่ลำดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับ สถิติ ห้า นัดหลังสุดโอ้โห ออกทะเลไปเลยครับ เสมอแค่ สอง ครั้งนอกนั้นแพ้รวดนะครับ อืม แพ้ สาม เสมอ สอง นะครับ เออ อยู่ลำดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนั่นคือวูฟเนาะ บอร์นมัธมาดูบอร์นมัธนะครับเนี่ย บอร์นมัธเนี่ยจริงๆแล้วสถิติเขาดีมากเลยนะครับ แต่ว่า สาม นัดหลังนี่ไม่ดีเลย แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับ สาม นัดหลังเนี่ย ภาพรวมก็ ห้า นัดหลังนี่ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ มีอยู่ สี่สิบสอง แต้มนะครับ ก็อยู่ทรงนี้ครับ ไม่ตกไม่หล่นไม่ขึ้นแล้วนะฮะ แข่ง สามสิบสาม ชนะ สิบเอ็ด เสมอ เก้า แพ้ สิบสาม มี สี่สิบสอง แต้มนะครับ ตามหลังฟูลแลมด้วยประตูลูกได้เสียอยู่ประมาณ สาม ลูกนะครับ ติดลบเจ็ดอยู่ ฟูลแลมติดลบสี่ ว่างั้นนะฮะ อ่า คู่ต่อไปนะครับ คริสตัลพาเลซนี่ฟอร์มร้อนแรงเลย ถล่มลิเวอร์พูลเสร็จแล้วก็มาเฉือนลิเวอร์พูลเสร็จแล้ว ก็มาถล่มเวสต์แฮมต่ออะไรประมาณนี้ครับ ก็พบกับนิวคาสเซิลนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับ ดูคริสตัลพาเลซหน่อย น่าจะ อยู่ลำดับที่ สิบสี่ ยังอยู่ที่ลำดับที่ สิบสี่ นะ แต้มห่างเกินไปครับ กับ กับช่วงกลางตารางนะครับ มี สามสิบหก แต้ม ก็คงเป็นช่วงที่ปู่ลอยทำนะครับ สามสิบหก แต้มเนี่ย อยู่ลำดับที่ สิบสี่ แข่ง สามสิบสาม ชนะ เก้า เสมอ เก้า แพ้ สิบห้า นะครับ ตามหลังบอร์นมัธอยู่ หก แต้มเนี่ย สอง นัดเลยอะสถิติ ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับ อืม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ คริสตันน่าจะผ่านในฤดูกาลนี้ เอ่อ ต้อนรับการไปเยือนของนิวคาสเซิลนะครับ สาลิกาดง นิวคาสเซิลนี่อยู่ลำดับที่ หก ของตารางนะครับ ตามหลังสเปอร์อยู่ สิบ แต้มนะครับ ว่าจะลุ้น ยู ซี แอล สักหน่อยก็ไม่ได้ลุ้นเสียแล้ว สถิติ ห้า นัดหลังสุดนี่ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ แข่ง สามสิบสอง ชนะ สิบห้า เสมอ ห้า แพ้ สิบสอง นะครับ มี ห้าสิบ แต้มนะครับเนี่ยตามหลังสเปอร์อยู่ สิบ แต้ม โอ้ไกลเกิน เอ่อ คู่ต่อไปนะครับ ปีศาจแดงนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์คู่นี้ข้ามได้ไหมนี่ อืม ไม่น่าลุ้นอะไรเลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ลำดับที่ เจ็ด นะครับ แข่ง สามสิบสอง ชนะ สิบห้า เสมอ ห้า แพ้ สิบสอง มีอยู่ ห้าสิบ แต้มนะครับ ก็ตามหลังสเปอร์ ตามหลังนิวคาสเซิลด้วยลูกได้เสียนะฮะ สิบ แต้มนะฮะ เออ ก็เป็นคู่ชิงของแมนซี่ในกลุ่ม เอฟ เอ คัพ คาราบาว เอ้ย กลุ่ม เอฟ เอ คัพ นะครับ ไม่ใช่คาราบาว คาราบาวจบไปแล้วเนาะ เออ เอฟ เอ คัพ นะครับ แบบ แบบ เออชนะจุดโทษในโคเวนทรีด้วยนะ <laughs> ก็สถิติห้าด้านหลังของของปีศาจแดงเสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ชนะ หนึ่ง นะครับ อ่า ก็ยังอยู่ทรงนี้ฮะ คงไม่ได้ไปแล้วแหละ ยู ซี แอล อาจจะเป็นยูโรป้าอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ เอ่อแล้วก็พบกับบ๊วยนะครับ ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็คงเตรียมไปเล่นแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนชิพได้เรียบร้อยแล้วแหละฮะเพราะว่ามีอยู่ สิบหก แต้มนะครับ อยู่บ๊วยตารางมานานนานมากแล้วแหละ ก็แข่ง สามสิบสาม ชนะ สาม เสมอ เจ็ด แพ้ ยี่สิบสาม มี สิบหก แต้มนะครับ ตามหลังเบิร์นลี่อยู่นู้น เจ็ด แต้มเห็นไหม สถิติห้านัดหลังเสมอ สอง แพ้ สาม นะครับ ไม่มีลุ้นใดๆทั้งสิ้นครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คู่ต่อไปนะครับเอเวอร์ตันดาร์บี้แมตช์ศึกเมอร์ซีไซด์กับลิเวอร์พูลนะครับเนี่ยนัดตกค้างมาแล้วมั้งเนี่ย เออเอเวอร์ตันเนี่ยลุ่มๆดอนๆนะครับแต่ว่าแมตช์ล่าสุดเนี่ยชนะมานะครับ ก็แข่ง สามสิบสาม ชนะ สิบ เสมอ แปด แพ้ สิบห้า มีอยู่ สามสิบ แต้มนะครับมีอยู่ลำดับที่ สิบหก ตามหลังเบรนท์ฟอร์ดอยู่ ห้า แต้มอุ้ยไกลเกิน ก็ พบกับลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยแมตช์ดีดีแมตช์ไม่ดีก็ เท่าที่เห็นอะไรฮะ ก็แข่ง สามสิบสาม ชนะ ยี่สิบสอง เสมอ แปด แพ้ สาม นะครับมีอยู่ เจ็ดสิบสี่ แต้มนะครับ ก็เป็นรองจ่าฝูงมา พักหนึ่งเออ ก็แข่งห้า ห้านัดเนี่ย แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งชนะสามนะครับตามหลังอาร์เซนอลด้วยลูกได้เสียอยู่ อยู่แปดลูกแปดลูกนะครับอืม คู่สุดท้ายของมิดนัดนัดกลางสัปดาห์นะครับไบรตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอืม แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาทวงจ่าฝูงได้หรือไม่นะครับไบรตันเป็นผู้ให้คำตอบนะครับ ออกมาเยือนไบรตันนะครับไบรตันเนี่ยอยู่ลำดับที่สิบของตารางของ โรเบโตเดอแซบี้นะครับกลายมาเป็น tier สองใช่ไหมของที่จะมาแคนดิเดตคุมลิเวอร์พูลอุ้ยแอดอยากได้มากเลยนะครับอยากได้มากเลยบอลทรงนี้ เออบอลสร้างสรรค์เกมนี่โอ้ชอบ แข่งสามสิบสองชนะสิบเอ็ดเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบมีอยู่สี่สิบสี่แต้มนะครับตามหลังเซมซีอยู่ สามแต้มนะเออเอาให้ชนะนะ ไบรตัน เอ่อสถิติห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะทรงๆนะครับสี่สิบสี่แต้มนะครับลำดับที่สิบของตารางนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จะแซงขึ้นได้หรือไม่มีให้คำตอบอยู่สามขยักคือไบรตันลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลนะครับ แต่ทางที่ดีแมนซีต้องเก็บสามแต้มให้ได้อืมสถิติห้านัดหลังสุดก็รู้ๆกันนะครับชนะสามเสมอสอง ก็แข่งสามสิบสองชนะยี่สิบสองเสมอเจ็ดแพ้สามนะครับมีเจ็ดสิบสามแต้มนะครับเนี่ยฮะแมตช์ ทั้งหมดคือแมตช์กลางสัปดาห์นะครับก็ หกนัดพอจบจบแมตช์กลางสัปดาห์แล้วก็วันเสาร์ก็ก็คิกออฟกันต่อนะครับเป็นนัดที่สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบห้าแล้วนะ นี่คือนัดสามสิบสาม สามสิบสามอยู่สามสิบสอง สามสิบสามเอาให้เอาให้ครบก่อนนะครับเนี่ยค่อยไปสามสิบสี่ สามสิบห้าบางทีมก็ไป ติดนัดนี้จะเป็นสามสิบสี่แล้วครับอ่าดูตารางไปเรื่อยๆนะครับตารางนี่แอดเอาใส่ไว้ ไว้ข้างหลังนะครับไว้ข้างหลังนะครับผม ตาราง ไม่ใช่สิเออตารางขึ้นก่อนแล้วก็ ใครเจอกับใครเนี่ยจะอยู่คลิปสุดท้ายจะอยู่คลิปสุดท้ายใส่ดนตรี cover ไว้หนึ่งนาทีแค่นั้นแหละเพื่อให้ เอฟ ซี ที่น่ารักได้ดูทันแค่นั้นแหละอ่าอันดับแรกก็โชว์ตารางก่อนว่าใครเหนือกว่าใครณตอนนี้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับสวัสดีครับ